สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมจะมีข่าวอยู่สองข่าวมาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ทาง จีนนะครับก็ ส่งนัก นักวิทยานะครับ สนับสนุนนะครับ ทางลาวและพม่านะครับเพื่อที่จะผลิตวัคซีน เอาไว้ใช้เองนะครับข่าวที่สองนะครับกองทัพพม่ากำลังพลหนึ่งร้อยนายนะครับก็ไป ถล่มนะครับ ฐานที่ตั้งของกองกำลัง PDF หรือว่า CDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ รัฐชินครับ ครับก็มาดูข่าวที่หนึ่งกันก่อนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวของทางจีนนะครับ ทางจีนได้ส่งนักจิตวิทยานะครับ สนับสนุนนะครับทาง ประเทศลาวและประเทศพม่านะครับ เพื่อที่จะ ผลิตวัคซีน โควิดนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับ วันนี้นะครับวันเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ทางลาวและพม่านะครับ ออกแถลงข่าววันเดียวกันนะครับ มีแผนที่ จะผลิตวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับในประเทศ ที่ลาวนะครับ ก็มีตัวแทนปฏิบัติ เทคโนโลยีจากเซี่ยงไฮ้นะครับเดินทางมาหารือ เรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับกับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ ส่วนพม่า ก็โฆษกของ กองทัพพม่านะครับ ก็ได้แรงหนุนจาก ทางจีนและรัสเซียนะครับ คาดว่าจะเริ่มผลิต ใช้วัคซีนได้ ในต้นปีหน้านะครับ ก็เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ตัวแทนปฏิบัติ ผลิตนะครับ ก็อยู่ใน ทาง จีนนะครับ ก็ปฏิบัติของจีนนะครับ ก็ได้สนับสนุนนะครับทาง ลาวนะครับ และพม่านะครับ เพื่อที่จะมีวัคซีนป้องกันโควิด เอาไว้ ใช้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องสปปลาวและพี่น้อง ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ก็ได้ จะได้สิทธิ์วัคซีนกันนะครับ ไม่รู้ว่าวัคซีนนั้นจะเป็นยี่ห้อไหนยังไงนะครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ในประเทศพม่านะครับ หลังจากที่ทาง กบฏมีนองไลน์นะครับ ก็ไล่ออกมา ประกาศก่อนหน้านี้นะครับ บอกว่ามีแผนการที่จะผลิตวัคซีน ที่จะป้องกันโควิดเอาไว้ใช้เองนะครับ บอกว่าไม่มีเงินนะครับ ที่จะไปซื้อ วัคซีนจากต่างประเทศแล้วนะครับ เพราะว่าเอาเงิน ที่มีอยู่นะครับ ก็เอาไปซื้อยุทโธปกรณ์ไปหมดแล้วนะครับ เช่นอาวุธปืน เฮลิคอปเตอร์นะครับ และเครื่องบินรบอะไรต่างๆนะครับ ก็เอาไปซื้อหมดแล้วนะครับ วันนี้ ทางกบฏมินออนไลน์บอกว่าไม่มีเงินที่จะไปซื้อ วัคซีนจากต่างประเทศแล้วนะครับ บอกว่าจะผลิตวัคซีนป้องกันโควิดเอาไว้ใช้เองนะครับ และ เอาไว้ฉีดให้พี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ รัฐต่างๆนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าวัคซีนของ กบฏมินออนไลน์ที่จะผลิตเองนั้นนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่าและ จะเป็นวัคซีนยังไงนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ทราบสนิท แต่อย่างไรนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องครับว่า ทาง กองทัพพม่านะครับ จะผลิตวัคซีนออกมารูปแบบไหนนะครับ หรือว่ายี่ห้อไหนกันแน่นะครับ วันนี้ ก็ยังไม่ทราบสนิทนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ครับก็มาดู ข่าวที่สองกันต่อนะครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางกองทัพพม่านะครับ ก็ได้มี ได้ทราบข่าวจากสายลับอีกแล้วนะครับ และทำไมกองทัพพม่ามีสายลับ เยอะจังนะครับ วันนี้ก็ ก็มีหลายรูปแบบด้วยกันครับพี่น้องครับ สายลับของกองทัพพม่า แผงโตมาด้วยหลาย รูปแบบและหลายวิธีนะครับ เช่น บางทีก็แต่งตัวเป็นพระสงฆ์มาก็มีนะครับ และ เป็น คนขายของนะครับ ก็เป็นพ่อค้า แบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับ บางทีก็มารูปแบบ ขอทานนะครับ คนขอทานก็มีนะครับ หรือว่า มาทุกรูปแบบนะครับ มันไม่ใช่แค่จะมา ทางใดทางหนึ่งนะครับ มันก็จะแผงตัวมา ตาม ที่มันวางแผนไว้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ทาง กองทัพพม่านั้นมักจะมีสายลับเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับ ก็อาจจะไม่รอดพ้น สายตาทางกองทัพพม่าไปได้นะครับ เพราะว่าทางกองทัพพม่ามีสายลับเยอะจริงๆครับ วันนี้ ก็อยากฝากถึงน้องๆนะครับ กลุ่ม PDF หรือว่า CDF กลุ่มต่างๆนะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวกันให้ดีให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าทางวันนี้ ทางกองทัพพม่านะครับลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังนะครับ ที่จะ กวาดล้างและปราบปรามกลุ่มน้องๆต่างๆนะครับ ที่ไล่ก่อตั้งกองกำลังขึ้นมานะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพพม่าได้นำกำลังพลหนึ่งร้อยนายนะครับได้เข้ามาถล่ม ฐานที่ตั้งของ กลุ่มน้องๆ PDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินนะครับก็ทำให้ กลุ่มน้องๆ PDF ไม่ทันได้ตั้งโตนะครับกองทัพพม่าได้ จับกลุ่มกลุ่มน้องๆ PDF เอาไว้ หลายคนด้วยกันนะครับและ ทางกองทัพพม่านะครับไล่เผาทำร้ายนะครับเช่นยารักษาโรคนะครับและ ข้าวสารนะครับหรือว่า มาม่านะครับที่เป็นเสบียงอาหารของกลุ่มน้องๆ PDF นะครับกองทัพพม่าก็เลย เผาทิ้งนะครับ เสบียงอาหารต่างๆนะครับและทางกองทัพพม่า ไล่เผาทิ้งนะครับค่ายหรือว่าฐานที่ตั้งของ กลุ่มน้องๆ PDF อีกเลยนะครับก็ทำให้ กลุ่มน้องๆ PDF นะครับไล่ถูกทางกองทัพพม่าจับกลุ่มตัวไปจำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่ ทราบ ตัวเลขที่ชัดเจนนะครับว่าทางกองทัพพม่านั้นได้จับกลุ่มตัวน้องๆกลุ่ม PDF หรือว่า CDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินไปกี่คนกันแน่นะครับก็ยังไม่ทราบตัวเลขที่ ชัดเจนนะครับ แต่ที่แน่ๆทางกองทัพพม่าได้เผาทิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร หรือว่ายารักษาโรคนะครับหรือว่าฐานที่ตั้ง ค่ายของกลุ่มน้องๆ PDF ไปแล้วนะครับก็ทำให้ กลุ่มน้องๆส่วนหนึ่งก็หนีไป รอดครับพี่น้องครับก็หนีไป อยู่ในป่าในเขาต่อไปนะครับเพื่อที่จะ รอล้างแค้น ทางกองทัพพม่าต่อไปนะครับและ รอรับความสั่งจากรัฐบาลเงาหรือว่า เอ็น ยู จี ต่อไปนะครับว่าจะเข้าโจมตีกองทัพพม่า ที่ไหนหรือว่าแห่งไหนนะครับก็รอ ดูผลงานของกลุ่มน้องๆนักศึกษานะครับกลุ่ม PDF หรือว่า CDF กันต่อไปนะครับ ในพื้นที่รัฐชินแห่งนี้นะครับก็ได้มีการปะทะสู้รบกันบ่อยครั้งนะครับระหว่างกลุ่มน้องๆนักศึกษา PDF หรือว่า CDF นะครับไล่ปะทะสู้รบกับกองทัพพม่าบ่อยครั้งนะครับแต่ ครั้งนี้นะครับที่กองทัพพม่าเข้ามาถล่ม ฐานที่ตั้งของกลุ่ม PDF นะครับเนื่องจากทางกองทัพพม่า ไล่ปล่อยสายลับนะครับเข้ามาในพื้นที่แล้วก็รู้ฐานที่ตั้งนะครับก็ทำให้กองทัพพม่าเข้ามา ถล่มได้กลุ่มน้องๆไม่ทันได้ตั้งโตนะครับก็ ทำให้กองทัพพม่าได้จับกลุ่มโตกลุ่มน้องๆ PDF นะครับเอาไป หลายคนนะครับแต่ก็ยังไม่ ทราบจำนวน ผู้ที่ถูกจับกุมไปชัดเจนนะครับ และยังไม่ทราบว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ทางฝั่งกลุ่มน้องๆ PDF และทางฝั่งของกองทัพพม่าแต่อย่างไรนะครับ ก็รอดูข่าว ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับมีกองกำลังกลุ่ม PDF CDF นะครับหรือว่า เค เอ็น ดี เอฟ หรือว่าในพื้นที่รัฐฉานของเรานะครับ เอส เอส จี นะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่ม น้องๆนักศึกษานะครับ ที่ไม่อยากอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและ กบฏมีหนองลายนะครับ ต่างพากันก่อตั้งกลุ่มกองกำลังพิทักษ์ประชาชนขึ้นมา เป็นจำนวนมากนะครับ และได้รับสนับการสนับสนุนจากรัฐบาลเงาหรือว่า เอ็น ยู จี นั่นเองครับ ก็รอติดตาม ผลงานของกลุ่มน้องๆ PDF กันต่อไปนะครับ ผมคิดว่าอีกไม่นานนะครับ กลุ่มน้องๆ PDF น่าจะเอาคืนแน่นอนนะครับ คงไม่ยอมให้กลุ่มน้องๆ ที่ถูกจับกลุ่มโตไปนะครับ ไล่ ลำบากนะครับ ก็น่าจะมีการ ทำอะไรสักอย่างนะครับสำหรับกลุ่มน้องๆ PDF นะครับ ก็ ต้องสู้ต่อไปนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับ และก็กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะ มีกำลังใจนะครับ ก็ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ